สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับช่อง My wasan ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกๆคนที่ช่วยสนับสนุนช่อง My wasan โดยการไม่กดข้ามโฆษณา และช่วยสนับสนุนโดยการกดสมัครสมาชิกสำหรับสมาชิกสามารถดูได้มากกว่า 20 กว่าตอน วิธีการสมัครก็ง่ายๆครับ กดตรงคำว่าสมัครหรือกดที่ลิงก์ตรงคำอธิบายใต้คลิปได้ ขอความกรุณากดสมัครมากันเยอะๆนะครับ เราจะได้อยู่ด้วยกันนานๆ ลงกันแบบต่อเนื่องทุกๆวันจนถึงภาค 4 ภาค 5
สำหรับช่วงเวลาลงคลิป เราจะลง 3 ช่วงเวลานะครับ นั่นก็คือช่วงที่ 1 เวลา 8 นาฬิกา ช่วงที่ 2 เวลา 12 นาฬิกา 15 นาที และช่วงที่ 3 จะเป็นเวลา 18 นาฬิกานะครับ
เรามาดูตอนต่อไปกันเลยนะครับ
หลังจากดื่มน้ำจากทะเลสาบเทพสมุทรสักแก้ว พลังชีวิตของเขาก็จะแข็งแกร่งขึ้นทันที และความเหนื่อยล้าของพวกเขาก็หายไป หรูหรา เจ้าทำตัวหรูหราเกินไป ปิงเทียนหลิงพูดขณะดื่ม ดวงตาของเขาเต็มไปด้วยความอิจฉา นี่เรียกว่าความมั่นใจ พกพาน้ำจากทะเลสาบเทพสมุทรติดตัวไปได้อย่างง่ายดาย หยวนเอินฮุยฮุยกล่าวด้วยรอยยิ้ม นี่คือความหรูหราหรือไม่ ความหรูหรายังมาไม่ถึง เขาเป็นคนที่รู้ดีที่สุดว่าหลานเซียนโหยได้เตรียมตัวมามากเพียงใดสำหรับภารกิจนี้ มีทรัพยากร1ลูกบาศก์เมตรบรรจุอยู่ในสร้อยข้อมือการจัดเก็บ ซึ่งรวมถึงผลไม้ศักดิ์สิทธิ์หลายชนิดที่สามารถนำไปใช้เป็นอาหารเสริมและรักษาได้ เช่นเดียวกับน้ำในทะเลสาบเทพสมุทรและอาหารง่ายๆจำนวนมากที่ทำจากวัตถุดิบหายากแต่ทว่า อาหารที่พวกเขานำมานั้นเพียงพอที่จะเลี้ยงทั้งทีมได้เป็นเวลาครึ่งเดือนตั้งแต่แรกเริ่ม หลานเซียนหยูไม่เคยคิดว่าโรงเรียนจะนำเสบียงมาให้พวกเขาระหว่างภารกิจ ทุกคนได้เตรียมตัวกันอย่างเต็มที่ เรายังไม่ทราบสถานการณ์เฉพาะของภารกิจนี้ ไม่เช่นนั้นเขาอาจจะนำเครื่องขุดวิญญาณขนาดเล็กติดตัวมาด้วย ด้วยวิธีนี้การขุดโลหะหายากจะเร็วขึ้นอย่างแน่นอน ฮุยฮุย ขอโร่หลิงกังหน่อยหลานเซียนหยูชี้นิ้วให้หยวนเอินฮุยฮุย หยวนเอินฮุยฮุยหยิบลูกบอลโลหะขนาดเท่ากำปั้นออกมาจากสร้อยข้อมือแล้วมอบให้หลานเซียนโหย หลานเซียนโหยกล่าวว่าเราจะข้ามภูเขาในภายหลัง ถ้าข้าเดาถูกต้อง เราจะต้องเผชิญกับอันตรายบางอย่างที่เราไม่รู้ในกระบวนการนี้ ข้าจะใช้ย่านเงินฟรามเพื่อพัวพันทุกคนและเรายังไม่รู้สถานการณ์ที่แน่นอน เราจะแยกย้ายเดินขบวนแบบเดียวกับที่เราโดนจับกลางอากาศครั้งแรก ทุกคนเตรียมตัวให้พร้อม เจ้านำเครื่องมือวิญญาณมาด้วยงั้นเหรอ ถังหยูเก๋อมองไปที่ลูกบอลโลหะในมือของหลานเซียนโหย และพูดไม่ออก เพื่อความปลอดภัยของทุกคน ข้าจึงนำบางอย่างมาด้วยหลานเซียนหยูพูดอย่างสบายๆ บางอย่างงั้นเหรอถังหยูเก๋อไม่รู้ว่าจะพูดอะไรอีกต่อไป โล่หลิงกังไม่เหมาะสำหรับทหารแต่ละคน แต่เป็นโล่เครื่องจักรขนาดเล็ก มันคือสิ่งที่หุ่นจักรกลใช้ในการป้องกัน ราคาค่อนข้างสูง มันเป็นโล่อันดับหนึ่งโดยทั่วไปแล้ว หุ่นจักรกลระดับสีม่วงหรือสูงกว่าจะบรรทุกมันได้ เมื่อโล่ของตัวเองไม่สามารถต้านทานการโจมตีได้ โล่หลิงกังนี้สามารถให้การป้องกันรอบด้านได้ในช่วงเวลาสั้นๆ แม้ว่าจะใช้งานเพียงครั้งเดียว แต่ก็ได้รับความนิยมอย่างมากในหมู่ผู้เชี่ยวชาญหุ่นจักรกล เนื่องจากมีขนาดเล็กและน้ำหนักเบา เตรียมพร้อมทุกครั้งที่เป็นไปได้ หลานเซียนหยูยักไหล่และพูดว่าสถาบันการศึกษาไม่ได้บอกว่าไม่อนุญาตให้ใช้เครื่องมือวิญญาณ ถ้าไม่ได้บอกแสดงว่าอนุญาตใช่ไหมศิษย์พี่ นั่นคือเจ้าต้องมีความยืดหยุ่นในความคิดหยวนเอินฮุยฮุยพูดตามความเป็นจริงพี่ชายเซียนหยู ท่านอยากได้อะไรเพิ่มเติมไหม แน่นอนว่าถังหยูเก๋อรู้ดีว่าสถาบันการศึกษาไม่ได้บอกว่าไม่ได้อนุญาต จึงอนุญาตโดยปริยายถึงเรื่องประเภทนี้ แต่โล่หลิงกังนั้นมีราคาแพงมาก มีนักเรียนคนอื่นกี่คนที่สามารถซื้อได้ เธอก็ถือว่าร่ำรวยมากแล้วในร้านด้านนอก แต่เธอก็ไม่ได้ซื้อมากเท่ากับร้านเซียนโหยที่ซื้อหลายรายการในคราวเดียว พวกเขามีเงินเท่าไหร่ เหตุผลที่หลานเซียนโหยเต็มใจนั้นจริงๆแล้ว เกี่ยวข้องกับการตีเหล็กของเขา ประสิทธิภาพการตีขึ้นรูปของเขาสูงกว่าที่หยางหยิงหมิงพูดมาก ซึ่งหมายความว่าเขาสามารถพึ่งพาการหลอมโลหะหายากได้อย่างสมบูรณ์ เพื่อแลกกับเหรียญตาบางอย่างในอนาคตในกรณีนี้ เหรียญตาจะไม่มีค่าอีกต่อไป เพื่อให้มั่นใจว่าการสอบปลายภาคจะได้ผลดี เขาจึงยินดีจ่ายเงินเป็นธรรมดา หลังจากออกจากบ้านประมูลในวันนั้น เขาได้รับสร้อยข้อมือจัดเก็บ และจึงพาทุกคนไปซื้ออาหารน้ำและเครื่องมือวิญญาณ ถ้าไม่ใช่เพราะพื้นที่จำกัดในการจัดเก็บของเครื่องมือจัดเก็บ เขาก็อยากจะซื้อรถนำทางวิญญาณเพื่อติดตัวไปด้วย แบบที่จะเป็นรถอเนกประสงค์ หลังจากพักผ่อนครึ่งชั่วโมง ควบคู่ไปกับการเติมน้ำในทะเลสาบเทพสมุทรและส่วนผสมที่หายาก ในไม่ช้าทุกคนก็กลับมีสภาพที่ดีที่สุดอีกครั้ง หลังจากรู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงในโลกภายนอก ก็ไม่มีพายุไซโคลนปรากฏขึ้น และกระท่อมน้ำแข็งก็ถูกกำจัดออกไป ทุกคนอยู่บนถนนอีกครั้ง แน่นอนว่าการปีนเขาไม่ใช่ปัญหาสำหรับพวกเขา พวกเขาได้ปีนขึ้นไปถึงยอดเขาแรกอย่างรวดเร็ว ในขณะที่ไม่มีลม เมื่อยืนอยู่บนยอดเขาและมองไปในระยะไกล สามารถมองเห็นได้ไกลสุดลูกหูลูกตา บนดาวทรัพยากรที่เป็นโลหะนี้ ไม่เห็นพืชใดๆเลย เมื่อยืนอยู่ที่บนที่สูงก็รู้สึกสิ้นหวัง หลานเซียนหยูดูแผนที่ไม่ได้มีรายละเอียดมากนักและสามารถระบุทิศทางได้เท่านั้น แต่ไม่มีมุมมองสามมิติของเทือกเขาทั้งหมด พวกเขาสามารถรู้สึกถึงหนทางข้างหน้าเท่านั้น พวกเขาตะโกนออกไปก็มีเสียงสะท้อนกลับมา ไม่ต้องสงสัยเลยว่าเกิดจากลมแรงที่สะท้อนบนภูเขา หลานเซียนหยูกล่าวด้วยสีหน้าจริงจังว่า เนื่องจากภูมิประเทศ ความรุนแรงของพายุไซโคลนที่นี่จึงมีแนวโน้มที่จะเกินกว่าความรุนแรงของโลกภายนอก ทุกคนระวังตัวด้วย ไปกันเถอะ หลังจากมองหาทิศทางที่ไม่มีลม หลานเซียนหยูก็พาทุกคนไปตามถนนอีกครั้ง การเดินทางค่อนข้างราบรื่น โดยต้องเผชิญกับพายุไซโคลนบ้างเป็นครั้งคราว แต่ก็ไม่ได้แรงเกินไป และเรายังสามารถต้านทานได้ด้วยความช่วยเหลือจากกระท่อมน้ำแข็ง ครึ่งชั่วโมงต่อมา พวกเขาก็เจาะลึกเข้าไปในภูเขา และปีนขึ้นไปบนเนินเขาหลายสิบลูก ด้วยความเร็วขนาดนี้พวกเขาควรจะสามารถข้ามเทือกเขานี้และไปถึงจุดหมายได้ภายใน4 หรือ 5 ชั่วโมง อาจเป็นเพราะมันราบรื่นมากจนทุกคนผ่อนคลายเล็กน้อย เรียกได้ว่าการสอบปลายภาคมีอุปสรรคอยู่แค่พายุไซโคลนเมื่อก่อนจริงๆงั้นเหรอ หลานเซียนหยูไม่คิดเช่นนั้น หากเป็นเช่นนั้น พวกเขาจะไม่ได้รับอนุญาตให้ได้รับโลหะเพิ่มอีกหนึ่งชิ้นในขั้นต้น ความยากที่ยิ่งใหญ่ที่สุดควรอยู่ในเทือกเขานี้ หรือนอกเทือกเขา ขณะที่เขากำลังคิดถึงเรื่องนี้ ทันใดนั้นหลานเซียนหยูก็รู้สึกว่าเกศเทพเจ้ามังกรบนหน้าอกของเขาร้อนขึ้นเล็กน้อย และความรู้สึกค่อนข้างหดหู่ก็ยังคงอยู่ในใจของเขาทันที เขาเงยหน้าขึ้นโดยไม่รู้ตัวและมองไปในระยะไกล นอกเหนือจากเสียงคำรามในอากาศแล้ว บนภูเขาก็ไม่มีการเปลี่ยนแปลงใดๆ ทุกอย่างดูเหมือนจะเหมือนเดิมปกติมาก ทุกคนระวังมันอาจมีอันตรายได้ หลานเซียนหยูตะโกน เวลานี้ทุกคนกำลังปีนภูเขา และเมื่อได้ยินเสียงของเขาพวกเขาก็ตื่นตัว ทันใดนั้นก็มีรัศมีแปลกๆปรากฏขึ้น บนภูเขาที่พวกเขากำลังปีนเขา รอยแตกก็ปรากฏขึ้นโดยไม่มีการเตือนล่วงหน้า ถังหยูเก๋อซึ่งอยู่ด้านหลังทีมจู่ๆก็เบิกตากว้าง เพราะจู่ๆเธอก็รู้สึกว่ามีพลังงานพุ่งสูงขึ้นในอากาศ หลานเซียนหยู ก็รู้สึกเช่นกัน มันเป็นธาตุที่ผันผวนหนักมาก มันคือธาตุดินงั้นเหรอ ขณะที่เขากำลังคิดจู่ๆก็มีหนามหินหนาพุ่งออกมาจากกำแพงภูเขาตรงเฉียนเชียว อยู่ตรงหน้าหนามหินพอดี เนื่องจากความระมัดระวังก่อนหน้านี้หลานเซียนหยู จึงตอบสนองทันที ด้วยมือของเขาจู่ๆก็ดึงย่าเงินครามที่มีลวดลายสีเงิน ที่พันรอบเอวของตงเฉียนเชียวแล้วดึงเธอออกจากกำแพงภูเขาโดยตรง ตงเฉียนเชียวตอบสนองอย่างรวดเร็ว เธอยิงมือขวาออกไปและฝ่ามือของเธอก็เปลี่ยนเป็นสีน้ำเงินเข้มทันที แข็งราวกับน้ำแข็ง ด้วยเสียงดัง น้ำหินก็แตกออกแล้วร่างของเธอก็เหวี่ยงขึ้นไปในอากาศด้วย และหนามหินนี้เป็นเพียงการแสดงเท่านั้น หลังจากนั้นทันใดนั้นหนามหินก็พุ่งออกมาราวกับว่าทั้งภูเขากลายเป็นสัตว์ชนิดหนึ่งที่มีหนามแหลมคล้ายเม่น หลานเซียนหยูยืดร่างของเขาออกตบภูเขาด้วยมือขวา แล้วดันร่างของเขากลับขึ้นไปสิ่งแรกที่เขาดึงคือหญ้าเงินครามสองเส้นที่พันรอบร่างของหลินตงฮุยหยวนเอินฮุยฮุย การต่อสู้ระยะประชิดของพวกเขาความสามารถของพวกเขาอ่อนแอ และพวกเขาเสี่ยงต่อการบาดเจ็บมากที่สุด เมื่อเผชิญหน้ากับหนามหิน ทุกคนก็แสดงความสามารถของพวกเขาเช่นกัน วงแหวนวิญญาณที่5บนร่างของถังยูเก๋อสว่างขึ้น และการควบคุม5ธาตุก็กลายเป็นดิน ร่างกายของเธอถูกปกคลุมไปด้วยรัศมีสีเหลือง และทันใดนั้นหนามหินก็หลีกเลี่ยงตัวเธอเอง และไม่ได้โจมตีเธอเลย ยูเก๋อจัดการมัน เสียงของหลานเซียนหยูดังขึ้นถังยูเก๋อมีประสบการณ์มากในการต่อสู้และเข้าใจมันด้วยใจ ทันใดนั้นเธอก็ยื่นแขนไปข้างหน้า และแขนทั้งสองข้างก็สอดเข้าไปในกำแพงหินอย่างแรง หญ้าเงินครามที่มีลวดลายสีเงินพันรอบเอวของเธอ และทั้งตัวของเธอก็แขวนอยู่บนผนังภูเขาโดยตรง ท่ามกลางสายลมและหิมะหลานเมืองฉินลอยขึ้นมา แม้จะอยู่กลางอากาศร่างทั้งร่าง ก็ยังหมุนและลอยอยู่ครู่หนึ่งหลบการโจมตีของหนามหินได้อย่างง่ายดาย หยูเทียนเด้งขึ้นมาพร้อมกับปิงเทียนหลิง ปิงเทียนหลิงกลายเป็นฟ้าแลบและฟ้าผ่า และความเร็วของเขาก็เร็วมาก มือข้างหนึ่งวางบนรักแร้ของหยูเทียนในเวลาเดียวกัน กับที่พวกเขาทั้งสองออกจากกำแพงภูเขาหยูเทียน ก็ฟันมีดดาบในมือของเขา เมื่อใดก็ตามที่มีดดาบที่หนักหน่วงผ่านไป มันก็หักหนามหินทันที ทันทีที่ร่างของหลินตงฮุยไหว ลูกไฟก็พุ่งออกมาจากแสงแดดที่สดใสและโจมตีกำแพงภูเขา หลิวเฟิงเป็นคนที่ยืดหยุ่นที่สุดเขาเร็วมาก หนามหินที่พุ่งออกมาจากกำแพงภูเขานั้นไม่เร็วเท่าที่เขาจะสามารถหลบได้ เขาสามารถแตะที่หนามหินและใช้แรงดึงย่างเงินครามไปพร้อมๆกัน เวลาทำให้หลานเซียนโหยมีพลังเพิ่มขึ้น ผู้คนเผชิญกับการโจมตีของหนามหินเหล่านี้ และตอบสนองอย่างสงบในเวลานี้ พวกเขาอยู่ห่างจากยอดเขาไม่ถึง100 เมตร และอยู่เหนือพื้นดินประมาณ300 เมตร เจ้าคนบ้าหลิวเฟิงขึ้นมา หลานเซียนหยูตะโกนด้วยน้ำเสียงโถม หนามหินยังคงหักต่อไปภายใต้การโจมตีของพวกเขา แต่หนามหินใหม่ยังคงโผล่ขึ้นมา หลังจากที่พวกเขาปรับตัวแล้ว หนามหินเหล่านี้แทบจะไม่เป็นภัยคุกคามต่อพวกเขาเลย โดยมีถังยูเก๋อเป็นจุดคงที่และหลิวเฟิง ดึงมาจากด้านบนคนอื่นๆก็จะไม่ตกลงไป ถังยูเก๋อก็เริ่มปีนขึ้นไปอย่างรวดเร็ว ตราบใดที่เธออยู่ที่นั่นหนามหินเหล่านั้นก็จะไม่โจมตีเธอเลยดังนั้น เธอจึงปีนขึ้นไปจนสุดไล่ตามหลิวเฟิงไปด้านบน และในเวลาเดียวกันเธอก็ดึงคนอื่นๆขึ้นมาด้วยย่านเงินครามที่มีลวดลายสีเงิน คนอื่นๆใช้การโจมตีหนามหินเพื่อแกว่งร่างกายของพวกเขาขึ้นไปเรื่อยๆ เพื่อไม่ให้ได้รับบาดเจ็บจากหนามหิน ยอดเขาก็ปรากฏให้เห็นแล้ว ร่างของหลิวเฟิงวูบวาบและเขากำลังจะร่อนลงบนยอดเขาทันใดนั้น ก้อนหินขนาดใหญ่ก็ตกลงมาจากท้องฟ้าและกระแทกศีรษะของเขา ก้อนหินขนาดใหญ่นี้มีขนาด1 ลูกบาศก์เมตร และมันก็เกิดขึ้นอย่างกระทันหันพร้อมกับเสียง ในช่วงเวลาวิกฤตหลิวเฟิงไม่ได้ตื่นตระหนก เขาผลักมังกรขาวในมือของเขาออกมา และรังสีที่แหลมคมก็พุ่งออกมากระแทกหินทำให้มันหยุดครู่หนึ่ง ในเวลาเดียวกันเขาก็ใช้บังคับให้เด้งกลับ และร่างกายของเขาก็เด้งออกไปด้านนอก ร่างทางร่างหันกลับไปในอากาศและขึ้นไปถึงยอดหิน เขาวางเท้าลงบนหินแล้วผลักมันออกไป เพื่อไม่ให้เพื่อนๆด้านล่างเสียหาย ขณะเดียวกันร่างของเขาก็ลอยขึ้นไปสูงกว่ายอดเขา แต่ทว่าหลังจากที่เขาทะลุความสูงของยอดเขาแล้ว เขาก็อดไม่ได้ที่จะตกใจ บนยอดเขามีชายที่เป็นหินสูงกว่า6 เมตรจ้องมองมาที่เขา มนุษย์หินเหล่านี้ถูกสร้างขึ้นจากหินขนาดยักษ์และไม่มีใบหน้า แต่หลิวเฟิงสามารถสัมผัสได้ถึงความอาฆาตพยาบาทจากพวกเขาได้อย่างชัดเจน เสียงคำรามของมังกรตามดังขึ้นและชั้นเกล็ดสีขาวก็ปรากฏขึ้นบนร่างของหลิวเฟิง แสงสีขาวสว่างขึ้นทั่วร่างกายของเขาและยิงไปที่ยอดเขา พวกมนุษย์หินรีบวิ่งเข้ามาหาเขาทันทีและร่างใหญ่หลายสิบร่างก็พุ่งเข้ามาหาเขาพร้อมกับเสียงดังกึกก้อง ในเวลานี้หลิวเฟิงใช้ประโยชน์จากความเร็วของเขาอย่างเต็มที่ และร่างของเขาก็ยังกระพริบราวกับว่าลำแสงสีขาวเคลื่อนตัวไปมาระหว่างมนุษย์หินเหล่านี้ ในเวลาเดียวกัน จิตวิญญาณมังกรขาวในมือของเขายังคงทิ้งร่องรอยไว้ และผงหินก็ปลิวไปทุกที่ เขาไม่ได้ทำสิ่งนี้เพื่อทำร้ายศัตรูแต่เพื่อดึงดูดความสนใจของพวกเขา เพื่อที่มนุษย์หินเหล่านี้จะไม่สามารถโจมตีสหายของเขาได้ ปรากฏว่ามนุษย์หินเหล่านี้มีเพียงสัญชาตญาณบางอย่างเท่านั้น หลังจากสัมผัสได้ถึงการปรากฏตัวของเหลียวเฟิง พวกเขาก็ได้ตามเขาต่อไป และถึงกับชนกัน โดยมีก้อนหินขนาดใหญ่กลิ้งลงมาจากพวกเขา เมื่อใช้โอกาสนี้ถังยูเก๋อก็ปีนขึ้นไปเช่นกัน หลังจากเห็นหินยักษ์เหล่านั้น เธอก็ประหลาดใจเช่นกันและรีบดึงย่างเงินครามที่มีลวดลายสีเงิน แล้วพาคนที่เหลือไปบนยอดเขา ในเวลานี้มนุษย์หินหลายสิบร่างยังคงไล่ตามหลิวเฟิง เมื่อคนอื่นมาถึงยอดเขา ก็ไม่มีหนามหินอยู่บนกำแพงภูเขาอีกต่อไป ศิษย์พี่เกิดอะไรขึ้น หลานเซียนหยูมองไปที่ถังยูเก๋อ เมื่อพิจารณาจากสถานการณ์ก่อนหน้านี้ที่หนามหินไม่ได้โจมตีเธอ เธอน่าจะมีความเข้าใจเกี่ยวกับมนุษย์หินเหล่านี้บ้าง พวกมันดูเหมือนจะเป็นจิตวิญญาณแห่งดิน ถังยูเก๋อขมวดคิ้วเล็กน้อย จากนั้นเหลือบมองหลานเซียนหยูได้พูดว่า เจ้าเรียกข้าว่ายูเก๋อก็ได้ ให้เรียกข้าด้วยชื่อก็พอ หลานเซียนหยูพูดอย่างเชื่องช้าว่า จิตวิญญาณแห่งดินคืออะไร ถังยูเก๋อกล่าวว่า มันเป็นจิตวิญญาณของธาตุดิน เจ้าคงเคยเห็นพลังแห่งชีวิตรอบๆต้นไม้นิรันดร์ในสถาบันการศึกษาหรือไม่ เมื่อพลังงานชนิดหนึ่งมีมากมายมหาศาล มันเป็นไปได้ที่จะสร้างจิตสำนึกทางจิตวิญญาณ เช่นเดียวกับมนุษย์เราในขั้นต้น มันมีปัญญาเหมือนกัน โดยทั่วไปแล้ว จิตวิญญาณแห่งธาตุดินนี้ มีจิตสำนึกขั้นพื้นฐานที่สุดเท่านั้นและไม่มีปัญญา ดาวทรัพยากรนี้เกือบจะประกอบด้วยแร่ธาตุต่างๆ มีธาตุทองอยู่ในแร่เหล่านั้น แต่ส่วนใหญ่เป็นธาตุดินอย่างแน่นอน ไม่คาดคิดว่าจิตวิญญาณดินจะปรากฏขึ้น หินเหล่านั้นถูกระดมด้วยจิตวิญญาณดิน นี่ควรเป็นอาณาเขตของพวกมัน เมื่อเราคนนอกมาที่นี่พวกมันจะโจมตีโดยสัญชาตญาณ เมื่อพูดเช่นนี้ถังยูเก๋อก็หรี่ตาลงเล็กน้อยและพูดว่า ให้ข้าลองสื่อสารกับพวกมันก่อน ธาตุดินมีความเสถียรมากที่สุดในบรรดาธาตุทั้งห้า แต่ก็เป็นธาตุที่ข้าเฉยชาที่สุด แทบจะยากที่จะผลิตโดยจิตวิญญาณดิน โดยไม่คาดคิดมีที่นี่จริงๆ สถานที่แห่งนี้เหมาะมากสำหรับข้าที่จะฝึกฝน ขณะที่เธอพูดเธอก็กระโดดขึ้นไปในอากาศและรีบออกไปหลังจากขึ้นขึ้นลงลงไม่กี่ที เธอก็กระโดดขึ้นไปบนไหล่ของชายคนหนึ่งที่เป็นหิน สิ่งที่แปลกประหลาดก็คือชายคนนั้นดูเหมือนจะไม่ปฏิเสธเธอเลย ราวกับว่าเขาไม่รู้สึกอะไรเลยและปล่อยให้เธอนั่งยองๆบนไหล่ของเขา ถังอยู่เก๋อวางมือข้างหนึ่งบนศีรษะของชายคนนั้น ร่างกายของเขาเปล่งประกายด้วยแสงสีเหลือง และดวงตาของเขาเปล่งแสงสีเหลืองคริสตัลมนุษย์หินที่กำลังไล่ตามหลิวเฟิงจู่ๆก็หยุดและยืนอยู่ที่นั่นด้วยความงุนงง หลังจากนั้นครู่หนึ่งจู่ๆมนุษย์หินก็นั่งยองๆและกระแทกพื้นด้วยแขนหินขนาดใหญ่คู่หนึ่งทำให้เกิดเสียงดัง มนุษย์หินคนอื่นๆเคลื่อนไหวช้าๆก่อนจากนั้นค่อยๆหยุดและพวกเขาก็มารวมตัวกันเข้าหามนุษย์หิน น่าทึ่งมากศิษย์พี่ดูเหมือนจะสามารถสื่อสารกับมนุษย์หินเหล่านั้นได้หลินตงฮุยอดไม่ได้ที่จะชื่นชมหลินตงฮุยก็เป็นผู้ควบคุมธาตุเช่นกัน แต่เขาไม่เคยสื่อสารกับธาตุไฟเลย หลานเซียนหยูก็อิจฉาเล็กน้อยเช่นกัน เขาเดาได้อย่างคลุมเครือว่าเหตุผลที่ถังยูเก๋อสามารถสื่อสารกับธาตุดินเหล่านี้ได้ ก็เพราะเธอมีองค์ประกอบทั้งห้า การมีธาตุทั้งห้าของเธอทำให้เธอได้รับทักษะวิญญาณอันทรงพลังของแสงศักดิ์สิทธิ์ห้าธาตุที่ยิ่งใหญ่ และในขณะเดียวกันความผูกพันทางธาตุของเธอก็เหนือกว่าผู้ควบคุมธาตุเช่นหลานเซียนหยูและหลินตงฮุยมาก ความสามารถในการเป็นบุคคลอันดับหนึ่งในชั้นปีที่สามความสามารถของถังยูเก๋อไม่ใช่เรื่องง่ายๆขนาดนั้นหลานเซียนหยูและคนอื่นๆสามารถชนะในการแข่งขันกับทีมของถังยูเก๋อส่วนใหญ่เป็นเพราะโชค หลังจากนั้นไม่นานถังยูเก๋อก็กระโดดลงจากชายมนุษย์ร่างหินและกลับไปหาเพื่อนของเขา สีหน้าของเธอดูเคร่งขรึมเล็กน้อยเซียนหยู สถานการณ์ดูเหมือนจะไม่ค่อยดี หลานเซียนหยูถามว่าเกิดอะไรขึ้นถังยูเก๋อกล่าวว่าดาวเคราะห์ดวงนี้เป็นดาวเคราะห์แบบแกนคู่ที่มีระดับต่ำแกนคู่งั้นเหรอหลานเซียนหยูถามอย่างสงสัย ถังยูเก๋อกล่าวว่า สิ่งที่เรียกว่าแกนคู่หมายถึงการมีสองแกนในเวลาเดียวกัน จากมุมมองด้านพลังงานโดยทั่วไปแล้วดาวเคราะห์ที่สูงกว่าจะเป็นแกนเดียวและสำหรับดาวเคราะห์หรือมิติระดับสูงแกนกลางเดียวจะเป็นสิ่งมีชีวิตธาตุเหมือนกับดาวแม่ของเราต้นไม้นิรันดร์เป็นตัวแทนของแก่นแห่งชีวิตซึ่งทำให้ดาวแม่ทั้งดวงเต็มไปด้วยพลังและสามารถให้กำเนิดสิ่งมีชีวิตทุกชนิด
เหตุการณ์จะเป็นอย่างไรโปรดติดตามได้ในคลิปหน้านะครับเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับวันนี้ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามและก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับเพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดเวลาที่ผมลงคลิปใหม่ๆแล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ